ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้พระอาจารย์พระครูบดีกานุเพียรนะครับ ไปซื้อของที่ตลาดเจริญศรีนะครับ ไปกับไวยาวัจกรของวัดนะครับ วันนี้ได้ผู้บำเพ็ญตนนะครับ มาช่วยลำเลียงสิ่งของนะครับ ลงจากรถช่วยนะครับ ไวยาวัจกรของวัดนะครับ นี่ ทิดเบิ้มนะครับ และก็ญาติของทิดเบิ้มนี่นะครับ นี่ ปกติจะเป็นพระนะครับ แต่ว่าวันนี้พิเศษนะครับ โยมเยอะหน่อยนะครับ ก็เลยสะดวกนะครับนี่ เดี๋ยวช่วยงานตั้งแต่เช้าๆ นะครับ ทำวัตรสวดมนต์เช้าเสร็จแล้วก็มาช่วยงานที่โรงครัวนี่นะครับ นี่นะครับนี่ มาใหม่นะครับ พระอาจารย์พระครูก็ได้สั่งนะครับ นำผักไปวางไว้ตรงนั้น แม่ชีแม่ขาวจะมาคัดแยกนะครับ เด้อนะครับนี่ เป็นหยังครับในถุงในลังนี่ครับนี่
น่าจะเป็นเห็ด บ่เห็ดก็แม่นเห็ดอีครับ
ชื่อว่าจั่งใดล่ะครับเห็ดนี่ ชิมิจิบ่ <laughs> โอ้ย นะครับ รู้แต่ตอนอยู่บนจานนะครับนี่
เห็ดขอนม่วง
เห็ดขอนม่วงนะครับ พระอาจารย์พระครูบอกว่ารถจะได้ไปส่งพระนะครับ ที่เดินทางไปวัดป่าธรรมวิเวกนะครับ ทั้งแม่ขาวแม่ชีทั้งพระนะครับ ก็เลยต้องไปตลาดวันนี้นะครับนี่
สั่งหนึ่งถุง หนึ่งถุง
นะครับ กระชายสั่งถุง สั่งหนึ่งถุงนะครับ แต่ว่ามาเยอะเหลือเกินนะครับนี่ โยมเขาถวายมานะครับ มาหนึ่งรถนะครับ เป็นประโยชน์ทั้งนั้นนะครับนี่
นี่ครับ อาจารย์พระครูว่าหาหอมปลูกบ่ได้นี่ ปลูกได้เบิดนี่
โอ้ มันนั่นปง
ไว้ทางนี้ ไว้ ไว้เลย
มัน นี่ไม่ใช่ถั่วงอกนะครับ หอมงอกนะครับเนี่ย <laughs> เอา บ้านเฮาปลูกได้อยู่บ่ หอมหัวใหญ่นี่ฮะ ได้เตี้ย เด้อนะครับเนี่ย <laughs> กระชายมานะครับ สั่งถุงเดียวแต่ว่าโยมเขาถวายมานะครับ มีของอะไรที่ตลาดนะครับ โยมเขาก็ฝากมาทำบุญที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ โยมทางตลาดเจริญศรีนะครับ ร้านยิ่งเจริญทรัพย์นะครับ โยมเสกบ้าง โยมนิดหน่อยบ้างนะครับ แล้วก็ร้านแม่แพงนะครับ ตามที่พระอาจารย์พระครูท่านเคยให้ข้อมูลนะครับ กับผมอาตมาภาพก็ไม่เคยไปนะครับ แต่ว่าโยมเขานะครับ เห็นพระอาจารย์พระครูท่านไปซื้อของที่ตลาดนะครับ เห็นไปซื้อเอารถหกล้อไปแบบนี้นะครับ ต้องตามมาดูที่วัดนะครับ ว่าซื้อไปอะไรทำไมเยอะเหลือเกินนะครับ โยมเขาสงสัยนะครับ ก็เลยตามมาที่วัดบ้านเก่าบ่อนี่นะ มาเห็นพระอยู่ด้วยกันเป็นร้อยนะครับ 100 กว่าๆ แม่ชีแม่ขาว 30 40 กว่าชีวิตด้วยกันนะครับ เขาเลยเข้าใจนะครับ เวลาพระอาจารย์พระครูท่านไปซื้อ โยมเขาก็จะฝากของมาทำบุญด้วยนะครับ เพราะมาเห็นความเป็นอยู่แล้วนะครับ นำเอาสิ่งของต่างๆ นะครับ บางครั้งผักเยอะๆ นะครับ ผักมันเยอะนี่ต้องโทรตามวัดนะครับ ทางวัดไปรับเอาผักมาเข้าโรงครัวนะครับ เด้อนะครับ อนุเคราะห์เกื้อกูลกันนะครับ เห็นความเป็นอยู่ของวัดแล้วเขาเข้าใจนะครับ นี่ได้พ่อขาวนะครับ ผู้บำเพ็ญตนนะครับ ช่วงวาระสุดท้ายก่อนจะหมดวีซ่านะครับ ก็มาบำเพ็ญตนที่วัดบ้านเก่าบ่อก่อนนะครับนี่ ตื่นตั้งแต่ตี 3 นู่นนะครับ ไปทำวัตรสวดมนต์เช้า แล้วก็มาทำงานที่โรงครัวนะครับ ช่วยงานที่โรงครัวนี้นะครับนี่ มีอยู่ประมาณสี่ห้าท่านด้วยกันนะครับ เป็นพละกำลังเรี่ยวแรงงานหนักๆ ของวัดนะครับนี่ เมื่อก่อนจะเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้มีประมาณสี่ห้าคนนะครับ อยู่ไม่นานนะครับ อาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะได้ย้ายนะครับ ปลดประจำการนะครับ ออกไปนะครับนี่ เด้อนะครับ นี่นะครับ นี่แม่ชีแม่ขาวกำลังเพิ่งจะออกมานะครับ จะได้มาจัดเรียง พระอาจารย์บอกว่าซื้อหนึ่งนะครับ ถวายมาสองนะครับ มะนาวนะครับ โอ้ย หลายอย่างมากประการนะครับ อยู่ในกล่องนี้
อันนี้ซื้อสองถวายมาสี่
เห็ดคือกันบ่ครับนี่
เห็ดคือกันนี่
ซื้อสองถวายมาสี่นะครับ เห็ดนี่นะครับนี่
อันนี้คือถวายมานี่
เด้อนะครับ ซื้อหนึ่งแต่ถวายมาสองนู่นนะครับ ซื้อสองถวายมาสี่นะครับ
อันนั้นก็ซื้อสองแต่มาอย่างเงี้ย
นะครับ โยมเขาทำบุญมานะครับ เห็นความเป็นอยู่ของพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ก็เลยอยากจะทำบุญนะครับ
กลุ่มร้านของโยมเสก
โยมเสกโยมนิดหน่อยนะครับ ร้านยิ่งเจริญทรัพย์นะครับ ทำบุญมาประจำนะครับ ถ่ายเมื่อไหร่ก็จะได้รับข้อมูลจากพระอาจารย์พระครูนี่นะครับ บอกให้ทราบนะครับ ก็เลยพอจำได้บ้างนะครับ เด้อ ขออนุโมทนานะครับ ญาติโยมที่ตั้งใจนะครับ นำเอาผักผลไม้นะครับ ฝากมาทำบุญที่วัดบ้านเก่าบ่อเข้าโรงครัวนะครับ พระอาจารย์พระครูก็ให้แม่ขาวแม่ชีนะครับ ปรุงเป็นภัตตาหารถวายพระนะครับนี่ นี่นะครับนี่ บ่ต้องกลับดอกเด้อนี่ อยู่ตลอดโลดเด้อนี่เด้อ เฮ็ดงานดีปานนี้เด้อ นะครับนี่ <laughs> ขยันนะครับ อยู่ที่นี่ในช่วงสุดท้ายก่อนจะหมดวีซ่านะครับนี่ มีเวลาไม่นานนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพให้ดูได้ชมนะครับ